ดูทีวีฟรีแบบไม่ต้องเสียเงินในสมาร์ททีวีซัมซุง เครื่องใช้ไฟฟ้าน่ารู้ อี พี ที่ หนึ่ง ลูกค้าเข้ามาถามเยอะมากนะครับ ว่าซื้อทีวีไปแล้วไม่มีเสาสัญญาณ ไม่มีกล่องสามารถดูช่องฟรีทีวี สามห้าเจ็ดเก้า ได้หรือเปล่า ย้ำอีกทีนะครับว่าดูฟรีทีวีแบบไม่ต้องเสียเงินกับทีวีซัมซุงมีขั้นตอนเพียงเท่านี้ครับ อันดับแรกลูกค้าต้องมีอินเทอร์เน็ตเพื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi กับทีวีให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมเมื่อเราเชื่อมต่อ Wi-Fi กับทีวีเสร็จแล้วลูกค้ากดปุ่ม Home นะครับมันจะมีแอปพลิเคชันต่างๆ ให้เราค้นหามากมายเลยครับสมาร์ททีวีซัมซุงจะมีแอป AIS Play นะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่มีแอปพลิเคชัน สามารถเข้าไปที่หน้าเมนูนะครับที่แอปสามารถดาวน์โหลดแอป AIS Play จากนั้นให้ลูกค้านะครับเข้าแอป AIS Play นะครับเนี่ยขั้นตอนจะมีแบบนี้นะครับ พอเราเข้าเข้าแอปเสร็จแล้วเราใส่เบอร์มือถือนะครับเครือข่ายใดก็ได้ครับสามารถใส่เบอร์โทรได้เลย พอเราใส่เสร็จแล้วครับจะมีเลขตัว โอ ที พี ให้เราสี่ตัวนะครับรอดูจากโทรศัพท์นะครับแล้วเราก็กรอกตัว โอ ที พี นะครับสี่หลักของเรานะครับเพื่อการลงทะเบียนนะครับ พอเรากดตกลงปุ๊บก็เป็นอันเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับจากนั้นให้เราไปคำว่าเมนูทีวีนะครับ เพียงเท่านี้ก็รับชมช่องต่างๆจากช่องฟรีทีวีได้เลยไม่ว่าจะเป็นช่องอันนี้ก็จะเป็นช่องห้านะครับ Workpoint นะครับช่องสามช่องเจ็ดช่องเก้าช่องวันแล้วก็ช่องสามสิบนะครับมีหมดเลย มีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ช่องดูฟรีทีวีแบบไม่ต้องเสียเงินนะครับ ขั้นตอนง่ายๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับดูฟรีทีวีกับสมาร์ททีวีซัมซุงแบบไม่ต้องเสียเงินทั้งคุ้มทั้งประหยัดลองไปทำดูนะครับสวัสดีครับ